สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุไฟ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหม เขาทำอะไรอยู่ ธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่นะคะ รบกวนคลิกลงตรงข้างล่างหน้าหมอพิมพ์แล้วนะคะ ตรงนี้ดวงที่วางอยู่ตรงนี้แน่นอนละค่ะ คงไม่ตรงกับทุกคน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันนะคะ ธาตุไฟนะคะที่หมอเห็นที่ผ่านมานะคะ ถ้าไพ่สองใบนี้ขึ้นมา บางครั้งความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้จำเป็นเช่นเออถูกนอกใจกันก็ได้ เช่นห้าดาบบวกไนท์ถือดาบเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กัน เอาแต่ใจของคนทั้งคู่ หรือไม่ก็มีคนหนึ่งที่เขารู้สึกเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ชอบมีชอบเอาชนะกันก็ได้นะคะ มันมีปัญหาเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ได้สำหรับบางคน ความสัมพันธ์เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่มันไม่ถูกเติมเต็ม หรือบางคนนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้แน่นอนละค่ะ หมอจะแค่ค่อยๆขยายให้ฟังนะคะ ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย อืมไนท์ถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงหนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีเมษลัคนาเมษพฤษภลัคนาพฤษภสิงห์ลัคนาสิงห์นะธาตุลมตุลกุมเมถุน ห้าไม้เท้านะ Emperor Justice ชาวตุลลัคนาตุล The Moon ชาวมีนลัคนามีน สิบเหรียญนะคะสี่อาสี่ดาบ The Tower นะคะหกไม้เท้านะแปดดาบไพ่ใต้สำรับสองถ้วย ที่ผ่านมาคุณก็คงได้รู้จักหรือได้คบกับใคร บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นแฟนแล้วสถานะครอบครัวก็มีหรือเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน แต่ความสัมพันธ์มันก็ต้อง The Tower นะคะ ความรู้สึกพังใจพัง หรือไปจับได้ไปโป๊แตกก็ได้นะคะ หรือบางท่านสองดาบหมอมินอ่านไปแล้วกับไนท์ถือไม่ไนท์ถือดาบกับห้าดาบคืออ่าเคยเป็นไหมคะที่เราคุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องสองดาบเป็นภาวะที่คุยแล้วขัดแย้งมีปัญหาทัศนคติไม่ตรงกัน ความสัมพันธ์รู้สึกอึดอัดกดดันถามว่าอย่าลืมนะคะว่าชอบและรักก็ส่วนรักส่วนความรู้สึกอึดอัดกดดันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากอยากเงียบอยากห่างออกมานิ่ง เพราะว่ามันคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะคะมันเป็นปัญหาเดิมๆด้วย บางคนมีปัญหาทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง คุณเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหามีประเด็นกันนะคะห้าไม้เท้า หรือบางคนเป็นปัญหาขัดแย้งนี่แหละค่ะเป็นปัญหาสะสม จัติกมันมีปัญหาเรื่องความที่คุณอยากจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง เลือกด้วยเหตุผลหรือความรักอยากได้ความรักที่แฟร์ให้และได้รับพอๆกันนะคุณเริ่มคิดเริ่มทบทวนและบางคนไนท์ถือไม้เท้าเป็นความรักที่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ The Moon เนี่ยหมอมินว่าบางคนเริ่มความสัมพันธ์เริ่มสับสนและซับซ้อนคิดเยอะละไม่ชัดเจน เริ่มอยากจะถอยห่างนะคะเก้าเหรียญเริ่มหลักเริ่มอยากที่จะไปโฟกัสเรื่องตัวเอง นะคะอ่ะมาดูกันนะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะคะธาตุไฟ มาดูกัน เขาเงียบนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไร ไหนอ่ะ ควีนถือเหรียญนะคะสามดาบ ควีนถือไม้เท้า The Fool หกดาบ สี่ถ้วย เดทนะคะ ไนท์ถือไม้เท้านะ อืม หกถ้วยนะคะ The Empress The Devil อ่านะคะ Hangman เอ่อ นะคะ ที่เงียบไปนิ่งไปหมอพูด อ่า กรณีบางคนนะคะ ที่มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้ เขาอาจจะมีแฟนแล้วมีเจ้าของหรือคุณมีนะคะ หรือเขามีหรือไม่ต่างคนต่างมี แต่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ เอาง่ายๆนะคะ บางคนนะ นะคะ อันนี้บางคน กรณีบางท่านนะคะ The Devil ถ้าเขาไปคบไปดิวไปคุยเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเบื่อหน่ายอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะลองไปคบไปคุยกับใครใหม่ หมอว่ามันจบอะ The Death The Devil พวกเนี้ย เป็นความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจค่ะ อาจจะไปเจอคนที่มีคนของเขาแล้วก็ได้ ตรงนี้ขึ้นมา หมอมินว่าบางคนนะคะ เป็นปัญหาขัดแย้งกัน ไม่ค่อยเข้าใจนะ สามดาบเนี่ยนะคะ สามเศร้าก็ได้ เขาดึงใครเข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์นี้เลย หกดาบคือ move ออกมา หรือบางคนคิดว่าเออมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำดีกว่า เพราะว่ามันเป็นปัญหาอะไรรู้ไหมคะ คุณขัดแย้งกันนะคะ บางคนไม่ได้มีมือที่สามเนาะ อันนี้หมอพูดตามไพ่นะ คนละประเด็นออกมาเลยนะคะ จะอ่านตามไพ่เลยนะ ประเด็นไหนขึ้นมาก็จะอ่านตามนั้น แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ย คิดถึงนะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นหกถ้วย นึกถึงเรื่องราวดีๆ คนเราคบกันมันไม่ไม่ใช่มีแต่เรื่องไม่ดีเสมอไปถูกไหมคะ มีทั้งเรื่องน่ารักแล้วก็เรื่องที่เราเป็นปัญหานะคะ อ่ะ หมอขอดูนิดนึงนะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยของธาตุไฟ แต่ถ้าเขามีคนของเขาแล้วนะคะ เราก็ต้อง move นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันผิดศีลธรรมอะนะ นะคะ เอาคนที่มีประเด็นนะคะ อ่า มาดูนะว่าเขาคิดและรู้สึกไงคุณ อ่า ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณก่อนก็ได้นะคะ เด็กถือไม้เท้าบางคนอายุที่แตกต่างนะคะ หมอมินนึกถึงเขาอาจจะอยากทักคุณมาก็ได้นะ หรือเขาเห็นข้อความคุณก็ได้นะ นะคะ อ่า Emperor คนนี้มีอีโก้หน่อยๆนะคะ ยิงหน่อยๆเนาะ ใจลึกๆเขาก็อยากง้อคุณนะ หรือคุณไปง้อเขาหรือเปล่าเอาไพ่ขึ้นมา สี่ไม้เท้านะคะ เขาก็นึกถึงสิ่งเรื่องราวต่างๆที่เคยคบกันมั่นคงต่อกันนะคะ อ่ะ แต่สี่ถ้วยเบื่อ เบื่ออะไรนะคะ เบื่อที่อาจจะเหนื่อยในสภาวะที่แบกคบกันแล้วมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งไหมหรือมีคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเป็นปัญหาเรื้อรัง ห้าไม้เท้าเช่นมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทำให้เรามีปัญหากันคนอื่นด้วยนะคะหรือเรื่องของพวกเราเนี่ยแหละมันเป็นประเด็นปัญหา ปัญหาสมมุติถ้า เรื่องทะเลาะเรื่องขัดแย้งก็เป็นปัญหาเดิมๆมันเป็นปัญหาสะสมมานะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันทำให้เขารู้สึกมันเหนื่อยอะนะคะ อ่า หนึ่งดาบเนาะตรงนี้ขึ้นมา ใจลึกๆก็อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนะคะเอามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกไงคุณบ้าง นะคะ ธาตุไฟที่เงียบนิ่งไป นะคะ แปดไม้เท้านะคะ อืม Magician นะคะ Justice Knight ถือไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย <laughs> มีคนที่รู้สึก มันไม่ได้ดั่งใจบางอย่างนะคะ ตรงนี้นะ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ เก้าดาบ นะคะ สิบถ้วย คิงเหรียญ The Fool Knight ถือถ้วยอะใต้สำรับเป็นหกถ้วยนะคะอันนี้ไพ่คุณขึ้นมาหมดเลยนะหกถ้วยหกถ้วยเห็นไหมคะ Knight ถือถ้วยอ่ะทีนี้หมอขอพูดไปตามไพ่เลยแล้วกันนะว่า ใจลึกๆเขายังคิดถึงคุณอยู่ถ้าคุณบอกเออคิดถึงทำไมไม่มาล่ะ <laughs> โอเค นะคะหมอว่าเขาก็เครียดคิดเยอะในความสัมพันธ์นี้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาบางคนนะคะเห็นไหมมันเป็นปัญหาสะสมที่ความขัดแย้งความไม่เข้าใจชอบเอาชนะกันหรือบางคน มันเป็นปัญหาสะสมหรือบางคนก็เป็นฝั่งที่ นะคะความความรู้สึกที่มีใครมากมายมายุ่งวุ่นวายอาจจะเป็นฝั่งพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเขา นะคะไปเริ่มต้นคุยดีลกับใครใหม่ๆก็ได้แต่เขาอาจจะไปไม่รอดนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกังวลกับความสัมพันธ์เครียด ใจลึกๆก็อยากกลับมานะคะแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่เขาอาจจะทำ มันพังไปแล้วหรือตัดอะไรกันไปนะคะที่ผ่านมานะเนี่ยเรื่องราวดีๆเขาก็คิดถึงว่าคุณเคยเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวและอบอุ่น นะคะมีทั้งเรื่องที่น่ารักก็ไม่น่ารักนะเนาะในความคิดตรงนี้แต่เขาหมอว่าเขาก็ยังรอนะใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณแต่ตอนนี้รู้สึกว่า The Fool คือ ห่างออกมา เพื่ออยู่กับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่จะทำรอวันเคลียร์ใจรอวันกลับมารอดูสถานการณ์ก่อน ว่ามันจะดีขึ้นไหมและจะเอายังไงในความสัมพันธ์แต่ใจลึกๆหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ อันนี้นะคะ หมอพูดถึงประเด็นคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ นะคะ บางคนก็ความรักอยู่ไกลกัน มาดูว่า เขาคิดแล้วมาดูแนวความแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ทีนี้นะปักหลัง นะคะ ในปักหลัง หกถ้วยนะคะใบแรกเลย ไนท์ถือไม้เท้า Magician ช่วงนี้ชาวธาตุไฟเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีลางสังหรณ์นะคะ สามไม้เท้า สองไม้เท้ามีใครรออะไรบางอย่างอยู่รอคนเก่ารอคนไกล รอคนที่ห่างไป นะคะจะติก แอบรอบางคนก็เริ่มทำใจได้ละ ถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเราอยู่ได้บางคนก็ move on เป็นวงกลมไปไปกลับกลับมาหลายรอบ The Star ชาวกุมลัคนากุม King ถือเหรียญ นะคะ สามเหรียญหนึ่งไม้เท้า ช่วงนี้คุณไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานเนาะหนึ่งดาบนะคะตรงนี้ อ่ะ The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะ สิบถ้วยคุณอยากได้ความรักความอบอุ่นและความเติมเต็ม ตรงนี้นะคะเราคาดหวังที่จะเป็นอย่างนั้นเวลาคบ หมอมินว่าบางคนที่เงียบนิ่งไปมีโอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่นะคะมาเคลียร์กันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะมามีโอกาสเริ่มต้นคุยเริ่มต้น ว่าจะเอายังไงแต่บางท่านนะคะดวงมีเสน่ห์นะมีคนมาจีบมาคุยแล้วแต่คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเท่าไหร่เหมือนคุณอาจจะอยาก เหมือนรอเหมือนเหมือนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะแต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะหมอมินว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่นะสำหรับบางคนแต่คุยคุณไม่อาจจะไม่ได้คาดหวังมากมายเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเหมือนคุณไปเริ่มต้นโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเองก็สบายใจ นะคะเหมือนกึ่งรอแต่ไม่ได้แปลว่ารอเต็มที่นะคะ อ่ะมาขอสรุปสุดท้ายและแนะนำไพ่นะคะ ตรงนี้นะ The Empress The Sun นะคะ ไนท์ถือไม้เท้าอ่ะสองถ้วยออกมาละ Strength นะคะอ่ะไนท์ถือถ้วย เห็นไหมคะไพ่อันนี้หมออ่านไพ่เห็นไหมคะใบเดิม นะคะมีคนกลับมาง้อมาขอโอกาสมาคุยมาเคลียร์กันใหม่นะคะแต่หมออยากบอกนิดนึงความรักคือการ balance การจูนเข้าหากันคุณเห็น Empress ไหม เหมือนพวกคุณห่างกันไปมันคงยังคิดถึงกันเห็นไหมคะ Emperor Empress ตรงนี้ นะคะแต่ว่าบางท่านที่เป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจงั้นก็ เรียนรู้ที่จะศึกษาถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ประเด็น หรือสำหรับบางคนไปเริ่มต้นคบ เริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆ หมอว่าน่าจะไปไม่รอด ถ้าไปรอดอันนี้ไม่เกี่ยวกับไพ่หมอแล้วเนาะ <laughs> เพราะไพ่หมอมันขึ้นมาเดท น่าจะจบนะคะ แล้วหมอมินว่าเขาจะกลับมาง้อคุณ บางครั้งนะคะ เราคบกับเขามาตั้งนาน คุณเห็นไหมไพ่สิบถ้วย ออกมาสิบไม้เท้าออกมา เราดูแลเขาดีเอาใจใส่ดีมาก ไปเจอใครไม่รู้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยืนยาวหรอกค่ะ เรียนรู้กันไปแล้วรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณว่าคุณเป็นเอ็มเพรส วันเวลาที่เขาเสียใจนั่นแหละค่ะ เจ็บปวดหรือไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังในคนที่เขาคบเขาคุยใหม่ๆ อาจจะกลับมาแต่วันนั้นหมอมินไม่รู้นะ คุณอาจจะทำใจได้แล้ว สบายใจแล้ว ช่วงนี้อาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คุณก็เริ่มมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองละ บางคนอาจจะไปขอพรอะไร ถ้าใช่ก็กลับมา ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แต่บางอย่างนะที่มีปัญหาหมอว่าจะกลับมา วนกลับมา เพื่อในเริ่มต้นเริ่มคุยเริ่มเคลียร์กันใหม่ว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์มากกว่า ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุไฟในหัวข้อนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็อยู่หน้าจอก็มีนะคะนะคะ แล้วก็ใต้คลิปก็มี ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สำหรับคนที่รอคิวได้ คิวหมอก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ นะคะ โอนจองอาจจะได้สองนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าอยากได้คิวด่วนๆ คิววันนี้เลยหมอไม่มีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ